วิดีโอสอนภาษาอังกฤษฟรีสำหรับเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง โดยเว็บไซต์เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรีtonamorn.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่างๆด้วยนะครับ
เรียนภาษาอังกฤษจากบทสนทนา ในวิดีโอนี้เราจะมาดูบทสนทนาที่เขาพิมพ์ข้อความคุยกันนะครับ ระหว่างคนสองคนว่าเขาคุยอะไรกัน
Hi there.
Hello.
I saw your profile online and thought it would be nice to chat.
Oh, that's great. I noticed your profile too. Have you ever been to Thailand?
Yes, I have. I live in Bangkok, Thailand. How about you?
I haven't been yet, but I'd love to visit someday. What are your favorite places to go to in Bangkok?
I absolutely adore the Grand Palace and the street markets here. The culture is so vibrant.
Wow, that sounds amazing. I've heard about the Grand Palace's beauty. Speaking of Thailand, do you enjoy Thai food?
Yes, Thai food is incredible. I can't resist a good pad Thai or green curry.
Those dishes sound delicious. I'd love to try authentic Thai food someday. Do you have a favorite Thai restaurant in Bangkok?
Yes, there's a fantastic Thai restaurant in my neighborhood. The tom yum soup there is to die for.
I'm getting hungry just thinking about it. Maybe you can recommend some Thai dishes for me to try when I visit Bangkok?
Absolutely. I'd be happy to. And if you ever decide to come to Bangkok, I can give you some travel tips too.
That would be awesome. Thanks so much. We should definitely chat more about Bangkok and our favorite Thai dishes.
Definitely. I'd like that. Feel free to text me anytime. Have a great day.
You too. Take care.
เอาละครับ เรามาดูกันสิว่าเขาคุยอะไรกัน ยาย่านะครับ ก็เริ่มจากการที่ทักปีเตอร์เข้าไปนะครับ พิมพ์ข้อความไปว่า Hi there เอ๊ะทางนั้นน่ะ สวัสดี ปีเตอร์ก็ตอบกลับนะครับว่า Hello สวัสดีเหมือนกัน ยาย่าบอก ฉันเห็นรูปของคุณนะครับ I saw your profile online ฉันเห็นรูปของคุณน่ะจากทางออนไลน์ and thought it would be nice to chat และคิดว่าคงจะดีถ้าหากว่าได้คุยกัน It would be nice มันคงจะดีนะ ปีเตอร์บอกว่า Oh, that's great. มันเยี่ยมเลยล่ะ หมายถึงว่าการที่เห็นรูปโปรไฟล์ของเขาแล้วก็ทักมาเนี่ยนะครับ มันเยี่ยมเลย That's great. I noticed your profile too. ฉันก็เห็นโปรไฟล์ของคุณเหมือนกันนะ Have you ever been to Thailand? คุณเคยไปเมืองไทยไหม เขาอาจจะเห็นรูปแวบๆนะครับว่ามีถ่ายอยู่แถวเมืองไทยนะ ก็เลยทำเป็นชวนคุยว่าเคยไปประเทศไทยไหม ยาย่าบอกว่า Yes, I have. แน่สิ เคยละสิ ก็เพราะว่า I live in Bangkok. ฉันอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละ I live in Bangkok, Thailand. อยู่ในกรุงเทพประเทศไทยนั่นเอง How about you? แล้วคุณล่ะ ปีเตอร์บอกว่า I haven't been yet. ตรงนี้นะครับ เป็นการบอกว่าไม่เคยไป เป็นการบอกถึงประสบการณ์นะครับว่าไม่เคยไปสถานที่นั้นๆนะครับ ก็คือประเทศไทย I haven't been yet, but I'd love to. แต่ว่าอยากไปนะ But I love to visit someday. สักวันหนึ่งนะอยากจะไปสักวันหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะครับ What are your favorite places? สถานที่โปรดของคุณคืออะไร To go to นะครับ ที่จะไป in Bangkok ในกรุงเทพ What are your favorite places to go to in Bangkok? ก็คือถามว่าคุณชอบไปที่ไหนเหรอในกรุงเทพเนี่ย ยาย่าบอกว่า I absolutely adore the Grand Palace. ก็คือ adore แปลว่า รักนะครับ รักอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ บูชา adore รักอะไร บูชาอะไรครับ The Grand Palace and the street markets here. ชอบพระบรมมหาราชวังครับ แล้วก็ชอบตลาดนะครับ street markets ตลาดริมถนนนะครับ ที่นี่ here ก็หมายถึงว่าที่กรุงเทพนั่นเอง The culture is so vibrant. Culture หมายถึงวัฒนธรรม มัน vibrant มากเลย ก็คือดูมีชีวิตชีวาสดชื่นสดใสมาก ๆ เลยนะครับ The culture is so vibrant. ปีเตอร์บอกว่า มันฟังดูดีมาก ๆ เลยนะ Wow, that sounds amazing. ฟังดูน่าทึ่งมากเลย I have heard ฉันก็ได้ยินมาบ้างนะ about the Grand Palace beauty เกี่ยวกับความสวยงามของพระบรมมหาราชวังอะ Speaking of Thailand เมื่อพูดถึงประเทศไทย Do you enjoy Thai food? คุณชอบอาหารไทยไหม ยาย่าบอกว่า Yes ใช่สิชอบแน่นอน Thai food is incredible. อาหารไทยสุดยอดเลยนะ อร่อยมากๆเลย I can't resist a good pad Thai or green curry. ฉันน่ะต้านไม่อยู่หรอกอดใจไม่ได้เลยนะสำหรับผัดไทยดีๆ หรือแกงเขียวหวานดีๆ อร่อยๆ นั่นเอง ปีเตอร์บอกว่า โอ้โห เมนูพวกนั้นเนี่ย ฟังดูอร่อยเลยนะ Those dishes sound delicious. Dish นะครับ ปกติแล้วเราจะพูดหมายถึงจานใช่ไหม ซึ่งก็คือเมนูอาหารนั่นเองนะครับ ในที่นี้หมายถึงเมนูอาหาร ปีเตอร์บอกว่า those dishes ก็หมายถึงว่าเมนูพวกนั้นน่ะที่คุณพูดมา sound delicious ฟังดูอร่อยจังเลยอ่ะ น่าอร่อยมากๆเลย I'd love to try. ฉันอยากที่จะลอง Authentic หมายถึงต้นตำรับนะครับ แบบถูกต้องแบบแท้จริง Thai food อาหารไทยต้นตำรับ ที่ปรุงตามสไตล์ของความเป็นไทยอย่างแท้จริงนะครับ I love to try authentic Thai food someday. โอ้สักวันหนึ่งนะ ฉันอยากจะลองอาหารไทยแบบต้นตำรับของไทยนะครับ Do you have a favorite Thai restaurant in Bangkok? คุณมีร้านอาหารไทยร้านโปรดในกรุงเทพไหม ยาย่าบอกว่า Yes มีสิ There is a fantastic Thai restaurant in my neighborhood. มันเป็นร้านอาหารไทยที่แบบอร่อยมากๆเลยนะ อยู่แถวบ้านฉันเอง The Tom Yum soup there ต้มยำซุปที่นั่นน่ะ there หมายถึงที่นั่น ก็คือร้านนั้นน่ะนะครับ The ในที่นี้เป็นการชี้เฉพาะว่า ต้มยำที่เราพูดถึงเนี่ย เป็นต้มยำของร้านนั้น The Tom Yum soup there is to die for. To die for นี่คือหมายถึงว่าจนต้องยอมพลีชีพให้ได้เลยล่ะ คือมันอร่อยมากๆนะครับ จนสามารถที่จะยอมพลีชีพกันได้เลยทีเดียว The Tom Yum soup there is to die for. ปีเตอร์บอก I'm getting hungry. โอ้โห เริ่มชักจะหิวแล้วอ่ะ Just thinking about it แค่คิดก็หิวแล้ว Maybe you can recommend some Thai dishes for me. บางทีเนี่ย คุณอาจจะแนะนำอาหารไทยนะครับ ให้ฉันเนี่ยได้ลองนะครับ to try when I visit Bangkok เมื่อตอนที่ฉันไปกรุงเทพนะ ยาย่าบอกได้แน่นอนเลย Absolutely. I'd be happy to. ฉันยินดีเลยล่ะ ยินดีที่จะแนะนำนะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง And if you ever decide to come to Bangkok แล้วถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะมากรุงเทพนะ I can give you some travel tips too. ฉันก็ให้คำแนะนำให้เคล็ดลับนะครับ tips นะสำหรับการเดินทางแก่คุณได้ด้วยนะ ปีเตอร์บอก That would be awesome. โอ้โห อันนั้นเยี่ยมละ Thanks so much ขอบคุณมากๆ We should definitely chat more. เราคุยกันได้อีกแน่นอนเลยนะครับ About Bangkok เกี่ยวกับกรุงเทพเนี่ย and our favorite Thai dishes แล้วก็อาหารโปรดของพวกเรานะครับ ยาย่าบอกแน่นอนอยู่แล้ว Definitely I like that. ฉันชอบนะครับ ฉันต้องการแบบนั้นเลย Feel free to text me anytime. ส่งข้อความหาฉันได้เสมอนะครับ ชิลๆสบายๆเลยไม่ต้องคิดมากนะ Feel free to text me anytime. ไม่ต้องลังเลส่งข้อความหาฉันได้ตลอดเลย Have a great day. ขอให้มีวันที่ดีนะวันนี้ You too. ปีเตอร์บอกว่าเหมือนกันนะ Take care. ดูแลตัวเองด้วยล่ะ เอาละครับ เรารู้แล้วว่าเขาคุยอะไรกัน เข้าใจคำศัพท์แล้วก็ประโยค รวมถึงวิธีการใช้แล้วใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้เราลองดูกันอีกรอบนึงครับ ว่าเขาคุยอะไรกัน พร้อมแล้ว ไปเลย
Hi there.
Hello.
I saw your profile online and thought it would be nice to chat.
Oh, that's great. I noticed your profile too. Have you ever been to Thailand?
Yes, I have. I live in Bangkok, Thailand. How about you?
I haven't been yet, but I'd love to visit someday. What are your favorite places to go to in Bangkok?
I absolutely adore the Grand Palace and the street markets here. The culture is so vibrant.
Wow, that sounds amazing. I've heard about the Grand Palace's beauty. Speaking of Thailand, do you enjoy Thai food?
Yes, Thai food is incredible. I can't resist a good pad Thai or green curry.
Those dishes sound delicious. I'd love to try authentic Thai food someday. Do you have a favorite Thai restaurant in Bangkok?
Yes, there's a fantastic Thai restaurant in my neighborhood. The tom yum soup there is to die for.
I'm getting hungry just thinking about it. Maybe you can recommend some Thai dishes for me to try when I visit Bangkok?
Absolutely. I'd be happy to. And if you ever decide to come to Bangkok, I can give you some travel tips too.
That would be awesome. Thanks so much. We should definitely chat more about Bangkok and our favorite Thai dishes.
Definitely. I'd like that. Feel free to text me anytime. Have a great day.
You too. Take care.
ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ต้องเข้ามาฟังบ่อยๆนะครับ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดบทเรียนต่างๆ และสามารถเรียนภาษาอังกฤษฟรีทุกระดับที่เว็บไซต์tonamorn.com